สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับช่อง poom kid tv กันอีกแล้วครับ วันนี้จะมารีวิวปืน Nerf Infinus ปืนใหม่ของเรานะครับ แล้วก็ที่เหลือ ที่เหลืออีกสี่อันนี้ก็จะเป็น อี พี อื่นๆที่เราจะมารีวิวนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมารีวิววันนี้กันเลย Infinus แล้วเราก็จะมาทดสอบใส่ก่อน magazine ใส่ก่อนเลยนะครับทุกคนนี่เวลาทุกคนใส่จะใส่ magazine และถอด magazine ครับ ให้กดตรงนี้และเวลาจะใส่ magazine ก็ใส่เข้าไปเลยเอีย นี่มันก็จะ reload กระสุน แล้วถ้าจะเอาออกก็กดตรงนี้เหมือนเดิมก็ดึงออกเลยครับ อันนี้ใส่เข้าไปก่อน ก็ ปืน Nerf เป็นปืน Nerf Infinus นี้เป็นปืน Nerf แบตเตอรี่จะใส่แบตเตอรี่ตรงนี้เป็นถ่านก้อนใหญ่สี่ก้อนนะครับ ก็นี่กดตรงนี้จะมีเสียงก็ ขอตัวทดลองหน่อย แล้วก็ วิธีการใส่กระสุนอีกแบบนึงของ Infinus ก็นะครับ ก็คือเราบางทีเราอาจจะใส่ที่ magazine ก็ได้หรือว่าเราจะใส่ที่ตัวปืนตัวนี้ก็ได้จึ๊บ อันนี้มันติด ถ้าเรามันติดแบบนี้ครับเราก็ต้องใส่สองนัดไป ให้ reload ทั้งสองนัดเลย ก็กดตรงนี้ นี่ข้างล่างตรงนี้ปุ่มสีดำกดแล้วก็เลื่อนลงไปอ้าว โอเค ให้มัน reload ก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปเลย โอ้ย โอเค ตอนนี้ไป test ยิงกันเลยนะครับ ตอนนี้นะคะเราก็จะมา test ยิงกันนะครับ ปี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  ได้แค่นี้ก็กระสุนมันมีอยู่แค่นี้จริงๆแล้ว magazine อันนี้นะครับมันใส่กระสุนได้สามสิบนัดนะครับ แต่ว่าปืนแบตเตอรี่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับก็คือกระสุนอาจจะติดได้เพราะปืนแบตเตอรี่เป็นปืนที่กระสุนติดบ่อยมากแล้วก็ ระวังพังด้วยครับเพราะว่าปืนแบตเตอรี่ถ้าเรา เล่นนานถ้าเรา ไม่ได้เล่นนานเกินไปเราก็ต้องถอดอย่าลืมถอดถ่านออกด้วยครับ ที่เอากระสุนออกที่ติดนะครับเราก็ต้อง ถ้ามันติดนะครับเราก็ต้องใส่อันนี้ เราต้องเปิดตรงนี้ดูนะครับมันก็จะขึ้นสีแดงแปลว่าเราไม่สามารถใส่กระสุนได้อยู่ ถ้ากระสุนติดแล้วก็ดูในนี้ถ้ากระสุนติดแล้วก็ แล้วก็ต้องถอด magazine ออกมาก็เอากระสุนออกหนึ่งนัด แล้วเราก็ใส่ใหม่เพราะว่ามันอาจจะแน่นเกินไป แต่ว่าเวลาใส่กระสุนบางทีก็ต้องกดตรงนี้ ตืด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  มันต้องใส่แบบนี้บางทีนะครับ ให้กระสุนมันลงได้ลงมาให้สนิมจะได้ตกติดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามจะคล้ายเป็นแรงใจให้ poom kid tv ด้วยครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ บ๊ายบาย ชู